โย่สวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผมก็คลิปในวันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดในนรกนั่นเองนะครับผม ก็มาอยู่กับช่องโอ๊ตZTนั่นเอง ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันได้เลย กดกดกดติดตามกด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 ติดตามกดกดกดติดตามกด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 ติดตามช่องโอ๊ตZT ชืบโอเค ซึ่ง ในนรกมันก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอาหารให้ผมหรือเปล่า แต่ว่า คืออันตรายอยู่ <laughs> โอ้โห มันอันตรายอยู่แหละ ผมก็เลยเตรียมขนมปังมาตุน มาไว้ นะครับผม โอเค เราก็เริ่มจากการตัดไม้เลย เป็นซีรีส์ที่ ไม่รู้สิ มันขึ้นมาในหัวเลย อยากลองเอาชีวิตรอดในนรกดู ว่ามันจะเป็นยังไง อันตรายชัวร์ ไอพวกหมู ไอพวก ไอหมูในนรก เอ๊ะ หมูในนรกอะ ผมคิดว่าผมต้องแอบๆก่อน แล้วผมก็ต้องหาวิธีการสร้างบ้าน แล้วก็ห้ามจ้องตาเอนเดอร์แมนตอนเนี้ย ถ้าเราขุดอันนี้จะได้อะไรอ่ะ อ๋อ ได้บล็อกมา โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จะได้มีแสง
นี่ผมสามารถขุดไปได้ไหม อ๋อโอเคโอเคได้ของมาตกแต่งโอเคดี อ่า เก็บ
ผมคิดว่าจะตัดอีกสักต้นละกัน นะครับผม ผมมาอยู่ที่ตรงที่มันเป็นต้นไม้ฟ้า ใช่ อยากเจอต้นไม้แดงนะ แต่สีฟ้าก็โอเค ลองทำอะไรที่มันแบบแปลกใหม่ดู เพราะว่าผมไม่เคยใช้ ไม้สีฟ้าในการสร้างไงดิ ไม้สีแดงมันจะอยู่ตรงไหนวะ ช่างมัน มีเห็ดด้วย กินได้หรือเปล่า กินได้แหละ ทำเป็นอันนี้ได้ด้วย ผมต้องหาทำเลในการสร้างบ้านนะครับ ผมคิดว่า เข้าขวานก่อน ขวานเหล็ก โอ้ เป็นการเอาชีวิตรอดที่ แปลกจริงๆ <laughs> ผมไม่เคยทำด้วยนะประเด็น ไม่เคยเล่นแบบนี้เลย แล้วผมลืมบอกว่าผมลงมอดไอ้นี้ด้วย ตัดไม้ทีเดียว แต่ว่ามันไม่เชื่อว่าทางต้นมันก็ได้เยอะอยู่แหละ เนี่ย ปึ๊บ อ้าว ได้แค่ไม้ โอเค ปึ๊บ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะ เอ้ย อะไร ค่าเป็นที่ขุด
ผมเออว่ะถ้าสร้างบ้านเป็น น่าสนใจน่าสนใจนี่อ๋อโอเคโอเคมันคืออะไรวะ
นี่ผมคิดว่ามันไม่น่ายากสำหรับการเอาชีวิตรอดในนรกนะ มันคงไม่ยากเท่าไหร่หรอก เฮ้ คิดไปคิดมา ตอนแรกคิดว่ามันยาก แต่มันก็คงอาจจะคล้ายๆโลกปกติแหละ มั้งนะ ก็ไม่รู้ไงถึงได้มาลองอ่ะ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเหมาะหรือเปล่า เดี๋ยวสำรวจก่อน โอเค โอเค ผมได้ทำการย้ายมาที่ใหม่เนื่องจากว่าผมตายนะครับผมอ่ะ แล้วผมก็ได้วางมาใหม่ แล้วผมก็จำที่ไม่ได้ว่าตัวเองอยู่ไหน ผมก็เลย มาที่ใหม่แม่งเลย เฮ้ย ผมว่าผมรีบ เอาไงดีวะ นี่ อย่างนี้แล้วกัน พูดไปเลย
เออนี่แหละ แถวนี้น่าจะได้แหละถ้า
เอาไปนว่าผมจะอยู่ตรงนี้ไปก่อนละกัน เพราะว่า ไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเจออะไร เราจะสร้างบ้านที่ไหน เราจะอยู่ที่ไหน เพราะว่า นรกกับมันอันตรายเว้ย เราควรหาที่อยู่แต่แรก เราควรหาที่หลบภัย ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะดีสุด นะครับ
มีนะผมไม่ตกอ่ะไม่รู้จะใช่ มีอะไรนี่หว่า ตกครับ
ครับ ประตูแล้วกัน ครับ เป็นไอ้นี่แล้วกัน ผมเอาตรงนี้เป็นแสงสว่าง นี่ แล้วก็นี่ นี่ แจ๋ว นี่ไง ใช้ระบบนี้แม่งเลย ปึ๊บ นี่ ออกได้แล้ว แค่นี้ ศัตรูจะเข้ามาได้ไม่ได้ผมไม่รู้ <laughs> ได้แหละ ถ้าเป็น เอ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้จะมีแร่ให้เนี่ย อันนี้เหมือนมันไม่ค่อยมีแร่ให้เนี่ย แล้วมันก็จำที่เกิดเดิมไม่ได้ไม่ใช่ว่าที่เกิดที่เดิมไม่ได้ ขุดประมาณนี้แล้วกัน
ไม้อะมันมีให้ใช้แน่นอน แต่คิดว่ามันไม่น่าจะมีหินให้อ่ะ ใช่ปะ คงไม่มีหินให้เราหรอก ดาบควรมี
นี่เป็นไงห้องกว้างขึ้น ชึบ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 
ชึบชึบชึบอ้าว พังไวอยู่ เราควรทำ2อัน
นี่ว่า ที่ขุดไม้ปกติคงต้อง
ไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะ อี แล้วทำอะไรต่อ แล้วผมคิดว่า ห้องขนาดนี้มันก็โอเคนะทุกคน ผมคิดว่าผมจะทำตรงนี้เป็นทางลง
เราก็จะขุดลงไปข้างล่าง
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มีแร่อยู่
มีแร่ให้ขุดถือว่าดี ชึบโอเค
ประมาณนี้ แล้วก็ แสงสว่าง ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ด้วย แล้วก็มุมนี้ นี่เยี่ยม บ้านเราก็สว่างขึ้นแล้ว แล้วก็คราฟอะไรอีก มีอะไรให้เราทำอีก กล่องแล้วกัน ชึบ ซึ่งผมจะไม่ไปไกล มาก ชึบ เฮ้ย นี่ไงตรงนั้นก็มี โอ้ นี่ไง เจอ มันจะมีอะไรมาสอยดาบผมปะ เอ้ย นี่ไง ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ยะ เอ้ย ไม่เร็วเท่าไหร่แฮะ เจอทอง ใช่ปะ ไม่แย่ ไม่แย่ ผมต้องมีไม้เยอะๆ มี pickaxe เยอะๆ เดี๋ยวก็พังนะเชื่อผม ไอ้มีตรงไหนบ้างเหลือเท่าไหร่ โอ้ ผมก้มดีกว่า ผมมีโอกาสตายนะ ถ้าผม โดนมัน โอ้ 2 บล็อก ขังตัวนี่ไง อ๋อ ฟันฟันไป ฟันฟันฟัน เออ เออ มันตีผมได้ว่ะ
มันจ้องจะเล่นผม จ้องจะเล่นผมมันสามารถตบผมได้ มันสามารถตบผมได้ถ้าผม นี่ มันสามารถตบผมได้นะเว้ย
นี่ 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 นี่ตาย เออ แหละ เยี่ยม กลับเข้าบ้านดีกว่า